โอเค ข้างบนเริ่มมาก โอเคครับพี่น้องวันนี้มาซื้อของทำ turkey กินกันวัน Thanksgiving ดูนะครับว่าเราจะต้องจัดการอะไรมั่ง
Thanksgiving
สำหรับทำ turkey กิน ในวัน Thanksgiving
ตู้ turkey ก็ไปตรงที่มันจะถึงแล้วเราก็หยิบใส่รถ ไปขึ้น แล้วขึ้น
อันดับแรกเราก็ต้องเอา turkey ก่อน นะ turkey
ได้
เอา turkey ก่อน นี่ครับ turkey เทอร์กี้เทอร์กี้สีเขียวๆนี่ครับ turkey อันนี้ นี่คือ turkey ต้องใช้ตัวนี้หยิบ โอเค หนึ่งอย่าง วางเลย ได้หนึ่งอย่างละ อ้าว ไปเอาอะไรอีกให้พี่จับมาจะได้ดูไม่ออก กระป๋อง ถั่วข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพด
เปิด
ข้าวโพด แล้วก็
ต้อง น่าจะหยิบในรถ
แล้วก็ นี่ครับ สิ่งที่เราจะต้องเติม โอเค
ไม่ต้องมาใส่ในรถ ก็นี้
โอเค แคนเบอรี่โอเคครับ นี่ครับนี่อุปกรณ์ส่วนผสมที่เราจะทำ turkey กินกันในวันพรุ่งนี้ โอเคครับ ก็ โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ พี่เขียนเองว่า เอาอะไรเพิ่มอีกไหม ตอนนี้ไม่รู้จะอะไรเพิ่มอีก มาม่า พอแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ ให้ลูกเหรอ
ไม่เลย ใส่ยาก
ให้ลูกเหรอ
ของดีๆนะ
โอ้โห ไม่เอา
ใหญ่นะ
มันของผู้หญิงมาก
หนู
นี่ครับ turkey ต้องเอาออกจากกล่องก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องอบครับ ใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมง นะนี่ต้องอบก่อนตอนนี้ แล้วทิ้งเอาไว้ใส่ในเตาอบไว้เลย ใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จครับ แกะออกมาแล้วครับเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ต้องล้างน้ำก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ในเตาอบ ใช้เวลาอบนานมากครับ 4 ชั่วโมง <laughs> กว่าจะได้กิน จะลงแล้วครับ ลงอบแล้ว นี่ ต้องเปิดเตาเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ระวังมือข้างบนเด้อมาม่า ข้างบนมันเป็นไฟอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนมันสุกว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ตอนนี้เราก็อบเอาไว้ทิ้งเอาไว้ 4 ชั่วโมงครับ นี่ก็คือเครื่องข้างเคียง เวลารับประทานนะครับ ที่เรากินจะต้องมีพวกนี้ด้วย ก็มี mashed potato นะฮะ แล้วก็เป็น ถั่วเขียวแครอท ข้าวโพดนะฮะ พวกนี้แล้วก็อะไรนี่ผมว่ากระหล่ำเล็กๆกระหล่ำเล็กก็ไม่รู้เรียกอะไร เรียกไม่ถูก แล้วก็นี่ก็เป็นพวกเครื่องข้างเคียงที่เราทานตอนอยู่บนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนมันเสร็จนะครับ ว่าทำจะเป็นยังไง แล้วก็อันนี้แคนเบอรี่ครับ แคนเบอรี่ นี่ครับเครื่องข้างเคียง แถมน้ำเกรวี่ครับ อันนี้คือเกรวี่ ที่เราจะทำโอเคครับ แล้วมาดูกันตอนมันเสร็จ ตอนนี้ครับ โต๊ะพร้อม โต๊ะพร้อม แต่อาหารยังไม่มาครับ รอสักครู่ <laughs> โต๊ะพร้อม วางเสบียง กิน turkey กันคืนนี้นี่ก็มาแล้วครับ ที่เป็นกระป๋องที่โชว์ให้ดูครับ ก็ไม่ได้ทำยากหรอกครับ ก็แกะกระป๋องแล้วก็ต้มลวกแค่นั้นก็เสร็จครับ พวกนี้ ของกินข้างเคียงเนี่ยก็มีข้าวโพด มีอะไรเนี่ย อันนี้เรียกอะไร กะหล่ำเล็ก แครอท แล้วก็ mashed potato และแคนเบอรี่รอ turkey อย่างเดียวครับตอนนี้ ในสี่ห้าอย่างนี้ก็ไม่ยากแล้วพวกนี้เป็นกระป๋องหมดเลย แกะกระป๋องออกมาต้มลวกก็เสร็จครับจบ แต่ turkey ต้องใช้เวลาครับ แต่ยังไม่เสร็จยังไม่ออกมา ครับเดี๋ยวรอ turkey ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูกันมาทานด้วยกันวันนี้มีอาหารเสริมพิเศษเข้ามาครับซีฟู้ดซีฟู้ด หอยกับกุ้งครับ นี่เสริมพิเศษ สำหรับ turkey วันนี้ครับ น่าทานมากเลยครับ เดี๋ยวมาแชร์กันนะครับ FC ทุกคน นี่ครับ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำเกรวี่ครับ น้ำเกรวี่ ซึ่งน้ำนี้จะราดลงไปกับ พวกกินข้างเคียงพวกนี้ทุกอันนะครับ เวลาเราตักใส่จานของเราครับ เราก็ราดน้ำเกรวี่ลงไปนะฮะ แต่ว่าซีฟู้ดตัวนี้เรามีน้ำจิ้มต่างหากครับ เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดกินต่างหาก โอ้ยหอมน้ำลายเสยละเหยแล้วครับ
A few moments later.
นี่ครับ
อย่าให้เห็นมีด
turkey ออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้
อันนี้เสร็จแล้ว
แต่ว่ายังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวต้องหั่นเป็นชิ้นๆก่อน เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะครับ หั่นชิ้น เป็นชิ้นๆว่าจะหน้าตาเป็นยังไงโอ้โห เหลืองอร่ามน่าทานมากครับ หอม โอเคครับ เดี๋ยวมาค่อยมาดูกัน ดูฝีมือคุณภรรยาหั่นครับ โอ้โห สวยงามมากครับ โอ้ย เห็นแล้วหิวเลยครับ เห็นแล้วหิวเลยพี่น้องเอ้ย Thanksgiving ชาวพุทธก็กินด้วยกันนะครับ เด้อบ่แม่นแต่ชาวคริสต์ <laughs> ชาวพุทธเฮาก็กินด้วยกันนะครับเนี่ยครอบครัว Family ใช้คำดีนี่ครับ กินอยู่เด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนจัดขึ้นโต๊ะเนาะพี่น้องตอนนี้ให้คุณภรรยาหั่นซะก่อน นี่ครับพี่น้อง ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องถ้ากินอย่างเดียวครับรอกินอย่างเดียวเลย
ได้เวลา มา
นี่ turkey ครับ
สีสวยเลย อืม
เครื่องข้างเคียงข้าวโพดกะหล่ำ
มีของไทยแจมด้วยซีฟู้ด
แล้วก็มีของเสริมครับ กุ้งกระหอยซีฟู้ด แคนเบอรี่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่น้ำจิ้มกุ้งกับหอยตัวนู้นครับ นี่ mashed potato ครับ แครอทแครอทแครอทแล้วก็เกรวี่ที่จะต้องราด เวลาเราตักอะไรพร้อมๆกันทุกอย่างแล้ว โอ้ หอมมากครับ มา เดี๋ยวมากินกันครับ แล้วจะได้นำสมาชิกในครอบครัวให้ดูอีกทีครับ ให้ได้รู้จักอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีใครบ้าง ถ้าพูดก็กินนะครับ turkey เนี่ยนะบ่แม่นแต่คนคริสเตียนได้ครับกินนะชาวพุทธก็กินนะครับ turkey อ่ะมาอยู่แคนาดาก็ต้องกินเหมือนเขา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมากินกันพี่น้องมาแชร์กันกินนำกันพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ ทุกอย่างพร้อมนี่ turkey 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 บ้านเฮากับไก่งวงล่ะพี่น้อง เอิ้นไก่งวงล่ะครับนี่ turkey turkey เนี่ยฝีมือคุณภรรยาครับ นี่ภรรยาครับแอนนา นี่ลูกสาวครับแองเจลีนา
นาย แอนนา
และนี่น้องสาวน้องสาวน้องสาวแมรี่แมรี่เออมากินนำกัน มากินนำกัน เออ มากินนำกันพี่น้อง turkey turkey วัน Thanksgiving ของแคนาดา Thai Esan Man เฮาก็กินได้คือกันนะครับ <laughs> เป็นฝรั่งได้มื้อนี้ <laughs> turkey ครับพี่น้อง มากินนำกัน โอ้ยหอมคุณฝีมือคุณภรรยามืดเลยครับนี่นะนี่นะครับซีฟงซีฟู้ดโอ้ย มามามา
อัน นี้
Thank you นะ
Your monkey, I mean your
อ่ะตักเลยตักเลยตักเลย
I mean your อันนี้เอาไหมเนี่ย
ตักตักเลยตักเลยตักกันเลยตักกันเลย เดี๋ยวนั่งกินนำกันพี่น้อง
อ๋อตักให้อุ้ยตก
ผสมรวด
ตก
อยากกินหยังตักใส่ตักใส่
ไม่เอาเหรอ
อันนี้นะ
ไม่ชอบ
มันหวาน ไม่มักแองจี้ก็ไม่มัก
อืม
เอาอีกแม่แครอทอะ
อืม
กินแครอท
โอเคเยอะ
โอ้ไม่ต้องก็ได้ลูกมันใช้ส้อมจิ้มแล้วช้อนเจาะอย่างนี้มันก็ได้นะมันนุ่มนะอย่างนี้ทำมันนุ่มนะ
ๆเอาให้เจ้าภาพก่อนเอาเจ้าภาพก่อน
turkey ได้กินขนาดพี่น้องเอ้ย
เยอะๆวันนี้แซ่บสีเขียวนี่แซ่บเด้อไม่ได้
สีเขียว เจียไหม
ไม่ขมนะ
เจียไหม
เป็นบ้ายังไงขม
ลองนะเออกินเขียวด้วยจะได้สายตาดี
แซ่บ
สายตาสิได้ดี
ไม่ขมใช่ออกหวานหวาน
มาพี่น้องมากินนำกัน นี่ มาครับ ทานด้วยกัน turkey turkey หรือว่าไก่งวงบ้านเฮาเหรอครับ ไก่งวงไก่งวง มา
ต้องราดฉ่ำๆถึงจะ
กินกันครับ กินกันทำเวลานี้ไว้ดีกว่า5 นาทีได้มีโชว์
อร่อย เกวี่กับ แม่เอโอเค
แซ่บแซ่บ
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ อาหารฝรั่งมื้อนี้ กุ้งโจกง่ายเลย มีหอยพร้อมครับ มัสโซ่มัสโซ่หอยมัสโซ่
กินนิดนิด จิ้มซีฟู้ดนะนี่ เขียวๆน่ะไม่ขมเนี่ยอำรีบอกขมขมไหมลูกโนสวีท
บักนี่เฮ็ดคลิปมักไปห้างเนี่ยกับภาค
โน
เสียงคนเว้านั้น ดูภาคเสียงว่าใส่คำเว้าเขาไม่เว้าแบบนั้นใส่เขาเนี่ย ซีฟู้ดอร่อยมากๆน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ได้กิน
อันนี้จิ้มซีฟู้ดอร่อย โอ้แหนมคุก แหนมคุกไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไอ้ตลาดไอ้อะไรนะโอ้เห็นมันทำน่ากินมาก
กุ้งพี่น้อง ตกง่าย จะได้ครับเฮ็ดอันนี้ ดื่มเครื่องมึนเมาไปได้ น้ำตาล น้ำตาลเหรอ มาม่าโทรศัพท์มาม่าไหนเปิดเพลงหน่อย
โนโนโน
เปิดเพลง เปิดเพลงนี่เนี่ยบรรเลงหน่อย ต้องครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ อันนี้ก็กินซีฟู้ดได้นะ
ได้ทุกอย่างเลยนี่ นั่นพี่น้องจะชอบ อาเซนดี้ อานาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
เยี่ยม แซ่บหลายครับ ฝีมือคุณภรรยาครับ สุดยอดสุดยอด เอา3ดีกว่า4 นาทีจะได้พูด4 นาทีก็พูดต่อนะ เป็นไงครับพี่น้อง แซ่บปะครับ ได้กินน้ำกันบ่ อร่อยไหมครับทุกคน นี่ turkey ไก่งวงไก่งวง ก็ได้ยินว่าพี่น้องไก่งวง ไก่งวงฝรั่ง ห้องคือบ้านเฮาเหรอครับ โอ้ซีฟู้ดกับแซ่บด้วยพี่น้อง
ขึ้น
ให้กินปีละเทือพี่น้อง Thanksgiving แล้วว่าก็จะมีอีกเทือนึงอยู่ตอนคริสต์มาส ก็คือ25 ธันวา อันนี้เป็น Thanksgiving ของแคนาดา ตรงกับวัน
ของอเมริกาเดือนหน้า
ที่ 11 ตุลา เป็นพศ อัน
ว้าว
โอ้อัน <laughs> ของฝรั่งกะOctober 11 เป็น Thanksgiving Day ของแคนาดาเขาพี่น้อง เป็นของแคนาดา กินไก่งวงนะครับ แล้วก็จะมีช่วงคริสต์มาสอีก ก็จะกินไก่งวงคือกันก็คือกันแบบนี้แหละครับ แต่เขาจะบ่กินมื้อวันคริสต์มาสเขาจะกิน วันที่24กินก่อน เขาเจอว่า คริสต์มาสอีฟ คือวันที่24จะกินตอนแรกวันที่24เป็นดินเนอร์เป็นอาหารค่ำ
25วันเกิด
25 25คริสต์มาส25ธันวาเป็นวันเปิดของขวัญครับ และ26ก็เป็น Boxing Day ร้านขายของอย่างก็จะลดราคา 50% 80%ครับ คนก็สิเข้าไป line up กันหลายหาซื้อของถูกพี่น้องวันที่26เอิ้นว่า Boxing Day นะครับ มื้อนี้เป็น Thanksgiving คุณภรรยาก็เลย เฮ็ด turkey สู่กินครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ทำทุกปี แต่ปีนี้ไม่ทำ
คุณภรรยาเพิ่นเฮ็ดทุกปีครับ ปีนี้เฮ็ด YouTube ก็เลยถ่ายเอามาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องมาได้กินนำกัน แซ่บอีหลีพี่น้อง จิ้มกับน้ำพริกซีฟู้ด สุดยอด มาลูกสาวยกโป้ให้ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ให้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะมันสิยาวโพด พี่น้องสิเบื่อนั่งกินข้าวซื่อๆ <laughs> นะจังไหนฝากคลิปนี้ไว้นำกับพี่น้องเลยครับเด้อ ซอยกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กันนำแน่นะครับเด้อทั้งคนที่มักคนบ่มักก็กดได้แล้วครับ <laughs> คนบ่มักก็กดได้ครับบ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ฝากกันไว้ด้วยครับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดี นะครับปลอดภัยจากโควิด ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย